ก็จัดทำแผนประชาคมนะครับเพิ่มเติมเพื่อที่จะ เข้าบรรจุในวาระของแผนนะครับ เพื่อที่จะนำเข้าสู่สภา แล้วก็จะนำไป เพื่อที่จะ หางบประมาณนะครับ ในเรื่องของการทำโครงการต่างๆ ที่เกิดขึ้น ซึ่งวันนี้เราได้เชิญพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเรามีแผนอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ที่สำคัญ แล้วก็พี่น้องประชาชนเองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะนำเสนอนะครับ แผนเข้าสู่ แผนได้นะครับ เพราะว่า เรายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแผนได้ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากต้องดูว่าช่วงไหนที่มีความจำเป็นเร่งด่วน มีแผนที่ต้องดำเนินการเร่งด่วนเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำแผนนั้นเข้าสู่ที่ประชุมนะครับ เพื่อบรรจุในแผน แล้วก็จะได้ไป หางบประมาณนะครับหนึ่งก็จากส่วนท้องถิ่นที่เราดำเนินการได้ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะมากนะครับส่วนในท้องถิ่นสองเราต้องประสานหน่วยงานของจังหวัด หรือหน่วยงานของส่วนกลางเพื่อที่จะประสานของงบจากกรมหน่วยงานต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ หางบประมาณเข้ามา พัฒนาในพื้นที่ของตำบลราไวย์นะครับ เพราะว่างบประมาณนั้นบางทีเองนะครับ ก็อาจจะไม่เยอะมาก อาจจะต้องรอนะครับเพราะอย่างนี้บางคนบอกว่าทำแผนหลายปียังไม่ได้เลยนะครับ บางทีงบมันก็ตกมา เราก็ไม่สามารถไประบุได้ว่าเมื่อเราขอไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับจะได้ตอนไหน แล้วก็บางครั้งเราต้องไปไว้ไปต่อสู้กัน สุดท้ายก็อาจจะไม่ได้ถ้าไม่ตรงวัตถุประสงค์ของ ทางหน่วยงานที่อนุมัติงบประมาณนะครับ แล้วก็ในยังไม่ครบ แต่ไม่เต็มหน่วยไม่100%เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยนะครับเศรษฐกิจก็เพิ่งขยับขยาย เราก็อาจจะบางครั้งก็ต้องไปดูตามความเหมาะสมนะครับ ในเรื่องของการจัดเก็บภาษี แล้วก็ในเรื่องของระเบียบต่างๆนะครับ ก็เป็นที่สำคัญ ซึ่ง ระยะหลังนั้นก็อาจจะมีปัญหานะครับ ในเรื่องของการจัดเก็บภาษี เช่น เปลี่ยนจากภาษีโรงเรือน ตอนนี้มาเก็บเป็นภาษีที่ดินนะครับ ก็อาจจะ ไปกระทบในบางส่วนที่มีเป็นอาคาร หรือที่ดินเนี่ยที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ได้มีการพัฒนาหรือไม่มีการทำอะไรเลยเนี่ยก็จะแพงนะครับทำแผนประชาคมแล้วก็ทำแผนเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำโครงการต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนนั้นได้นำเสนอนะครับเข้าสู่แผนแล้วก็เข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาการใช้งบประมาณในการพัฒนาพื้นที่ของตำบลราไวย์นะครับ ซึ่งวันนี้พี่น้องประชาชนเองนะครับได้นำปัญหาต่างๆนะครับ มานำเสนอ นะครับ เพื่อที่จะให้เทศบาลนั้นได้ไปจัดสรรหางบประมาณ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนว่าในพื้นที่ราไวย์นั้นเราจะต้องพัฒนาอะไรอีกนะครับ นอกเหนือจากสิ่งที่เทศบาลนั้นได้พัฒนาไปแล้วนะครับ ก็เป็นการ รับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับ จากทุกภาคส่วน แล้วก็นำปัญหาเหล่านี้เข้าสู่สภานะครับ แล้วก็ทางเทศบาลเองก็ มีข้อมูลข่าวสารนะครับ มานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะครับ เพราะว่าการที่พี่น้องประชาชนนั้นได้มาเสนอโครงการต่างๆ ปัญหาต่างๆ ให้กับทางเทศบาลได้รับทราบนะครับ เพื่อที่จะ นำไป พัฒนาต่อไปครับ